สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับพี่เกมเช่นเคยกับคอมพิวเตอร์ครบเซ็ตครบชุดในราคา หมื่นหนึ่งพัน บาท ได้อุปกรณ์เต็มๆแบบนี้เลยนะ ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ หมื่นหนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับ มีเคสให้เลือกถึง สามสิบ แบบนะ ครบเซ็ตครบชุดเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ตัวรับ Wi-Fi นะครับ ประกอบฟรีลงโปรแกรมฟรีแล้วก็ลงเกมฟรีนะ ถ้าเกมไหนไม่เสียเงินแจ้งกันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวพี่เกมจะทำการโหลดให้ฟรีๆหนึ่งเกมนะ หรือถ้าเกมไหนถ้าไม่ได้กินสเปคมาก ไม่ได้กินข้อมูลพื้นที่มากโหลดได้เร็วๆ พี่ก็จะโหลดเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะชุดนี้วันนี้พี่วันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นเกมให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่อยากจะมารีวิวนะครับว่าคอมตอนนี้ในงบราคาประมาณ หมื่น บาท หรือประมาณ เก้าพัน ไปปลายๆเนี่ยสามารถที่จะจัดรวมรวมเซตรวมชุดสวยๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมได้ ถามว่าพี่เกมครับงบประมาณ หมื่น บาทเนี่ยเล่นเกมอะไรได้บ้าง เล่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะ จี ที เอ วี ไฟว์ เอ็ม ได้ได้ลื่นๆเลยนะครับ ปรับได้สูงมากๆ ปรับ Very High ก็ได้นะครับผมเกมเอ่อ Call of Duty Warzone ก็เล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ Battlefield ก็เล่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม World of Tanks Warship เกม Genshin เกมใหม่ๆ ก็สามารถที่จะเล่นได้ เกมในแอป Steam หลายๆ เกมก็เล่นได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าสเปคตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัวการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เป็นแบบ ดี ดี อาร์ ห้า ตัวนี้ ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยจะแรงใกล้เคียงกับตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จิก อ่าแล้วก็แรงกว่าตัวพวก จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti หรือ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ ไอตัวนี้จะแรงกว่านะ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยมันจะไปเทียบใกล้ๆกับพวก เอ่อ เอ่อ หนึ่งหกหกศูนย์ เอส ใกล้ๆกัน อ่า อาจจะแรงน้อยกว่านะครับ แต่บางตัวแรงกว่าตัว จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ด้วยซ้ำ อ่า ถ้าเป็นตัว โอ ซี หรืออะไรเงี้ยก็สเปคก็จะใกล้เคียงกันแต่แรงกว่า หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti แน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ แรม สิบหก นะครับ ตัวนี้เป็น แรม สิบหก นี่ แรม สิบหก ของทาง BlackBerry นะครับ ตัวนี้เป็นชุดมือสองนะ เป็นชุดมือสอง แต่ว่าพี่เกมใช้ชิ้นส่วนบางตัวเนี่ยเป็นของมือหนึ่ง แต่พี่เกมจะจ่ายเอ่อคิดงบแค่ เหมือนเหมือนราคาชุดมือสองนะครับ ก็ชุดเนี่ยหมดตรงเนี้ย มีมือหนึ่งเยอะมากๆ แต่พี่ตีเฉลี่ยเป็นมือสองไปละกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้ใช้งานได้นานขึ้น และอุปกรณ์ได้มีความใหม่มากขึ้นนะครับ ในส่วนของ sink ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ sink พัดลมตัวใหญ่เลยนะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ speed สามจุดหกศูนย์ สี่ core สี่ thread นะมันสามารถ boost ตัวเองได้ถึง สามจุดหก เลยนะครับ ในส่วนของความจำนะกล่องความจำอยู่ไหนอ่าเมื่อกี้ไม่ได้มาตั้งไว้ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนี้อยู่ด้านในนะ เป็นของใหม่ ฮาร์ดดิสก์ เพิ่มอีก ห้าร้อย รวมเป็น หกร้อย กว่า ก็ยังสามารถที่จะโหลดเกมได้หลายเกมเลย จี ที วี ไฟว์ เอ็ม ก็โหลดได้สบายๆ เพราะว่ามันกินความจำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย จิกนะในส่วนของ Power Supply นะครับ Super B หกร้อย วัตต์ Full ตัวนี้รับประกัน สาม ปีของทาง Advice รับประกันนะ ตัวนี้รับประกันของใหม่ งับลำโพงก็เป็นของใหม่เช่นเดียวกัน หูฟังก็มีเช่นเดียวกันเป็นของใหม่นะครับ ตัวจอนะครับของต้าหัว บี สองร้อย Series ตัวนี้ ยี่สิบสอง นิ้ว Full เอช ดี เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ภาพสวย เออ จอค่อนข้างที่จะดีเลยขอบบางมากๆ แล้วยังเป็นขาวายนะครับ เป็นขาวาย slim เลยสวยเลย แล้วก็แบบคล้ายๆกับแนวเกมเมอร์หน่อย เป็นแบบพวก หน้าตาดีๆ ดูเป็นทรงเล่นเกมเล่นเกมอะไรเงี้ย ตัวนี้เขาทำมาดี ภาพสวย ภาพคมชัดนะครับ ในส่วนของเมาส์คีย์บอร์ดมีให้เช่นเดียวกันเป็น standard นะ เมาส์คีย์บอร์ดก็จะมีแบบปรับ ดี พี ไอ ได้ ถ้าสังเกตดูพี่เกมจะเลือกใช้เมาส์ที่เป็นแบบปรับความเร็วได้นะ ถ้าคนไหนที่ชอบเล่นแบบว่าเกม เอฟ พี เอส อย่างเงี้ย ปรับความเร็วเมาส์นะครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะเป็น standard จะมีไฟนะ จะเปลี่ยนไฟไม่ได้นะครับ ปิดเปิดไฟได้อย่างเดียว นี่ตรงนี้ อ่า โอเค นี่ตัวหูฟังก็มีให้ ตัวนี้จะมีไมค์ในตัวนะครับ สามารถที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆ เล่นเกมหลายๆเกมเนี่ยใช้ไมค์นะ เราไม่ต้องซื้อไมค์เพิ่ม มันต่อกับจูที่หูฟังเลยนะครับ แล้วตัวหูฟังก็มี sub bass ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดังเพราะ พี่เกมลองฟังแล้ว โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับ เปิดเพลงฟังได้ชิลๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีตัวรับ Wi-Fi แถมให้อีกเช่นเดียวกัน ตัวนี้จะรับแบบ สองจุดสี่ จี ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมกนะ ตัวจอก็ตามที่แจ้งเลย ยี่สิบสอง นิ้ว Full นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเคสสามารถเลือกได้ สามสิบ แบบที่พี่เกมแจ้งไว้นะ ตัวนี้ สามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ ตัวนี้มีพัดลมด้านบนเนี่ยสองตัวด้านหลังหนึ่งตัว เออ แล้วเคสด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยน ไฟ power เอ้ย ไฟตัวเคสได้นะครับ นี่เป็นไง สวยมากนะครับ เปลี่ยนไฟได้ หลาย step หลายโหมด เออ ใครชอบสีไหนเท่ๆก็ลองปรับเล่นกันดูนะครับ แล้วในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ย อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์นะตัวเนี้ยมีไฟ อาร์ จี บี ติดอยู่ข้างๆ อันนี้มันจะวน ถามว่าพี่เกมจะได้แบบนี้ทุกเครื่องเลยไหม ขอแจ้งเลยว่าอาจจะไม่ได้ได้แบบนี้ทุกเครื่องนะ แต่สเปคเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันอาจจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ จิก หรือเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปด จิก อันนี้แล้วแต่จังหวะ อาจจะเพิ่มงบเป็นตัว แปด จิก ก็ได้เช่นเดียวกัน เออ ตัวแผ่นรองเมาส์ก็มีให้นะครับ อ่ะ ครบเซ็ตครบชุดแบบนี้บอกเลยว่าสามารถสั่งทำได้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือจะเพิ่มงบนิดๆหน่อยๆเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วก็ได้เช่นเดียวกัน อยากโฟกัสก่อน เป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้วก็ได้นะครับผม หรืออยากจะเพิ่มลดส่วนไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้ เดี๋ยวพี่เกมจะทำการจัดให้นะครับ หรือจะพี่พี่เกมผมอยากได้ตัวเคสเป็นแบบตัว Core ไอ เจ็ด แบบนี้ได้ไหมครับ ได้เช่นเดียวกันนะ อ่าถ้าเป็น Core ไอ เจ็ด ก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็จะเล่นเกมได้มากขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถอัพได้ถึงตัว ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด นะครับ สี่เจ็ดเก้าศูนย์ ก็อัพได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้สามารถอัพสเปคได้อีก อัพการ์ดจอได้อีกนะครับผมอ่าชุดนี้นะครับสามารถสั่งทำกันได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ จะปรับเคสปรับตัวจอปรับอุปกรณ์อะไรต่างๆ แจ้งเข้ามาได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้พี่เกมมารีวิวคอมในราคา หนึ่งหมื่น ว่าได้สเปคอะไรบ้างเล่นเกมอะไรบ้าง ขอขอแจ้งอีกหนึ่งรอบ เล่นเกมได้หลากหลายนะครับ พับ จี เล่นได้ ไฟ เอ็ม เล่นได้ เกม ในแอป Steam ใหม่ๆ ตอนนี้ Overwatch เล่นได้ Overwatch สอง ก็น่าเล่นนะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายๆเกมที่ที่ น่าเล่นนะยุคนี้ถามว่าคอมในราคา หนึ่งหมื่น บาทแล้วได้อุปกรณ์เต็มชุดแบบนี้หาซื้อได้ไหมค่อนข้างที่จะยากนะครับส่วนมากจะอยู่ประมาณ เท่าที่พี่เกมเห็นนะบางบางที่นะจะเป็นแบบ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะเครื่องยังไม่ได้จอเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังพวกนี้ยังไม่ได้นะครับถามว่า เก้าพัน หุยถูกราคาไม่ถึงหมื่นแต่ว่าบางที่ได้เฉพาะเคสนะแต่ตัวเนี้ยพี่เกมอาจจะปรับเปลี่ยนในบางส่วนที่เป็นมือสองบางส่วนเป็นมือหนึ่งอันนี้ก็ เพิ่มอายุการใช้งานได้มากขึ้นไปเทียบเคียงกับตัวประมาณสักมือหนึ่งได้เลยนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันสามารถใช้มือสองได้นะบางตัวก็ก็ที่จะ สามารถใช้มือหนึ่งได้อ่ะอุปกรณ์ต่างๆพี่พี่เกมก็จะทำการเลือก เลือกใช้ให้ให้มันมีการใช้งานได้ยาวนานขึ้นดีขึ้นแล้วก็ งบถูกลงแล้วก็เล่นเกมได้ตามที่เพื่อนๆอยากเล่นนะครับนะโอเคถ้าคนไหนสนใจทักกันมาสอบถามได้ที่ทางเพจ iGame PCcom นะครับวันนี้พี่เกมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับขอให้เพื่อนมีความสุขกับการเล่นเกมแล้วก็มีความรักที่ดีทุกคนพี่เกมสวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม